ซิม คิวเทโอปป้าติดใจเชียงใหม่แบบสุดๆ เอ๊ะงานนี้หรือว่าติดใจแฟนสาวกันแน่ ล่าสุดหนุ่มซิมคิวเทโอปป้าได้โพสต์ภาพ ขณะถือกล้องและน้ำ พร้อมกับรอยยิ้ม ซึ่งดูตาเป็นสระอิน่ารักมากเลยทีเดียว พร้อมกันนี้ยังได้ระบุข้อความประกอบภาพนี้ว่า คลิปแรกปีนี้ลงวันที่ สิบ นะครับ เดิน อี พี สาม ตอนนี้มาเชียงใหม่ไปแม่เสรียง ไปโรงเรียนเจอซิเดอร์เหนือครับผมนั่งเครื่องบินกับรถครับ ซึ่งแน่นอนค่ะว่างานนี้ก็ทำเอาทุกคนต่างรอคอยคลิปวิดีโอล่าสุดกันมาก เพราะคนที่ไปกับหนุ่มซิมคิวเทโอปป้านั่นก็คือแฟนสาวอย่างสาวเบญเบญจวรรณที่ทั้งคู่มักจะส่งอีโมจิรูปหัวใจสีแดงให้กันบ่อยๆนั่นเองค่ะ แต่งานนี้ก็มีแฟนคลับหลายราย เข้ามาคอมเมนต์ความคิดถึงเวลาที่หนุ่มซิมถ่ายคลิปวิดีโอกับสาวเบสมากมาย อาทิคิดถึงค่ะเมื่อไหร่จะถ่ายคลิปกับน้องเบส ติดตามดูนะคะ อยากเห็นน้องซิมกับน้องเบสจังเลยค่ะ คิดถึงโมเมนต์น้องซิมกับน้องเบส ซึ่งงานนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่าช่วงที่สาวเบสและหนุ่มซิมเขามีแฟนทั้งคู่ก็มักจะห่างกันไป ฉะนั้นช่วงนี้อาจจะไม่ได้เห็นหนุ่มซิมอยู่กับสาวเบสเท่าที่ควร เพราะต้องไปใช้เวลาร่วมกับแฟนสาวอย่างสาวเบนและคนที่ทำงานด้วยกันนั่นเองค่ะ หวังว่าครั้งหน้าหนุ่มซิมจะเปิดตัวสาวเบญเบญจวรรณแบบเต็มตัวนะคะ เพราะยังไงเพื่อนซีอย่างสาวเบสและวนีคำสิงห์เขาก็เข้าใจอยู่แล้วล่ะค่ะ แค่เห็นหนุ่มซิมมีความสุขอีกครั้ง สาวเบสและแฟนคลับก็พร้อมที่จะสนับสนุนเสมอ ขอขอบคุณซิมคิวเทโอปป้าเบญเบญจวรรณและเบสคำสิงห์ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ